สวัสดีค่ะทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวปั้นแป้ง Channel นะคะ วันนี้พี่แขกมีเมนูขนมไทยๆมาชวนเพื่อนๆทำนะคะ นั่นก็คือตะโก้สาคูข้าวโพดนะคะ เราก็เริ่มกันเลยนะคะ ก็จะทำน้ำใบเตยไว้ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเครื่องปั่นนะคะ เราก็เพิ่มความหอมด้วยการใส่น้ำ1ลิตรนะคะ แล้วก็ใบเตยประมาณ 8-10 ใบค่ะ แล้วก็นำไปตั้งน้ำนะคะ ให้เดือดพล่านเลยนะคะ เพื่อให้กลิ่นหอมของใบเตยเนี่ยเขาออกมาค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตั้งทิ้งไว้นะคะ ให้เขาหายร้อนค่ะ หลังจากที่เราเตรียมเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมส่วนของกระทงตะโก้กันบ้างนะคะ ใช้ใบเตยค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ ทุกคน เราก็ตัดค่ะประมาณ1นิ้วครึ่งนะคะ ตัดทั้งหมด5ช่องค่ะ เราก็ตัดหลายๆใบนะคะ ก็ดูตามจำนวนที่เราจะทำนะคะ ว่าเราจะทำกี่ถ้วย สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยพับนะคะ ก็ดูวิธีการพับนะคะ เพื่อเป็นแนวทางค่ะทุกคน คือจะพับคล้ายๆที่เรา ปิดฝาลังอะนะคะ ปิดก้นลังจะขัดกันนะคะ คล้ายๆแบบนั้นเลย อีกอันก็อยู่ด้านบน อีกฝั่งหนึ่งจะอยู่ด้านล่างค่ะ ก็คือจะขัดกันไปนะคะ จนกว่าหมดค่ะ นี่ ก็อันนี้ก็ยัดเข้าไปนะคะ ยัดเข้าไปข้างใต้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้แม็กค่ะ จะใช้แม็กหรือว่าใช้ไม้กัดก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะทุกคน เราก็จะพับกระทงเตรียมไว้เลยนะคะ จะใช้เท่าไหร่ก็พับเตรียมได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะไปทำตัวสาคูกันค่ะ วันนี้พี่แขกจะใช้สาคูเม็ดสีเขียวนะคะ 150 ml แล้วก็ไปล้างผ่านน้ำนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็มาใส่หม้อนะคะ ใส่หม้อรอไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปตวงน้ำใบเตยกันค่ะ เราจะใช้น้ำใบเตย 550 ml นะคะ แล้วเราก็นำน้ำใบเตยเนี่ยค่ะ ไปใส่ในหม้อที่มีสาคูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตั้งไฟกลางนะคะ ค่อนข้างอ่อนค่ะ เราก็ต้องเตรียมข้าวโพดต้มสุกนะคะ ฝานให้เรียบร้อยค่ะ จำนวน1ฝักนะคะ หรือมากกว่านี้ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มเปิดไฟกันเลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ทุกคน เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ ระวังน้องเขาไหม้ด้วย ค่ะ คนเรื่อยๆจนกว่าน้องเขาจะใสนะคะ เป็นตากบแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะ พอใช้ได้แล้วเดี๋ยวพี่แขกจะใส่เกลือก่อนนะคะ ใส่เกลือประมาณ1หยิบมือค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ ให้เขากลมกล่อมค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ เราใช้น้ำตาลทราย 175 ml ค่ะ เราก็เทน้ำตาลลงไป แล้วก็คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ ทุกคน ขั้นตอนนี้เราก็ต้องใช้ไฟอ่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาจะไหม้นะคะ คนเรื่อยๆเลยค่ะ พอน้ำตาลละลายเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะใส่ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดเราก็ต้องยีๆให้เขาแตกออกจาก ให้แตกเป็นเม็ดๆหน่อยนะคะทุกคน แล้วเราก็เหลือไว้หน่อยนึงนะคะ เพื่อที่จะแต่งหน้านะคะ หยอดหน้าตะโก้ของเราค่ะ เราก็คนไปก่อนนะคะ ทุกคนขั้นตอนนี้ยังไม่ปิดไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนอยู่ค่ะ คนๆจนข้าวโพดเนี่ยเขาแตกตัวดีแล้วก็เข้ากับ สาคูของเรานะคะ พอเข้ากันดีแล้วพี่แขกก็จะปิดไฟค่ะ แล้วก็ทิ้งให้เขา คลายความร้อนนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไป ตักหยอดใส่กระทงที่เราเตรียมไว้นะคะ พอเขาเริ่มคลายร้อนหน่อยเราก็ตักใส่กระทงที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ตักหยอดประมาณค่อนๆกระทงนะคะ ไม่ต้องเต็มมากเพราะว่าเดี๋ยวเราจะหยอดกะทิกันอีกทีนึงค่ะ เมื่อเราหยอดเสร็จแล้วนะคะ เราเตรียมชั่งกะทิเลยค่ะ ใช้กะทิอร่อยดีนะคะ 450 ml ค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย 100
ml
เทลงไป แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าค่ะ พี่แขกใช้แป้งข้าวเจ้า 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่แล้วก็คนๆให้น้องเขาเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆกลัวเค็มไปนะคะ ก็ใส่น้อยกว่านี้ได้นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆชิมเอาค่ะ เขาจะออกน่าจะออกแบบมีรสชาติเค็มๆหน่อยนะคะ เมื่อเราคนละลายเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่หม้อเลยค่ะ แล้วเราจะตั้งไฟอ่อนนะคะ
ใส่หม้อเลย
เราก็ตั้งไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คนค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกะทิเขาจะนอนก้นแล้วจะไหม้ได้นะคะ แล้วก็คนจนกว่าเขาจะ ข้นนะคะ แล้วก็เดือดปุดๆค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ จะเหนียวแบบนี้นะคะ แล้วก็เดือดปุดๆแบบนี้ค่ะ เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะทุกคน แล้วเราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ นำไปหยอดหน้าสาคูของเราได้เลยค่ะ ในการหยอดนะคะ พี่แขกจะหยอด2ชั้นนะคะ หยอดชั้นแรกนะคะ ให้เต็มเลยค่ะ ให้ครบหมดทุกอันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะหยอดเป็นชั้นที่2นะคะ เป็นแบบ ตรงกลางนะคะ เล็กๆค่ะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ ไว้สำหรับ หยอด ข้าวโพดนะคะ สำหรับตกแต่งหน้าค่ะ วันนี้พี่แขกไม่ได้ถ่ายนะคะ ตอนหยอดชั้น2นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตะโก้สาคูข้าวโพดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็หอมด้วยค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆอยากทานนะคะ ก็ลองทำตามดูนะคะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ